พระอุปคุตอุดปืนครับหัวสำริด จัดสร้าง ในรุ่นมหาปรารถนาปี 48 มีมาสามองค์ฮะ เดี๋ยวจะจัดชุดเป็นชุดชานหมากแบบนี้ให้ครับรับประกันแท้ทุกรายการนะ เนี่ยบางคนก็จะเอาไปติดกับ ปากกาปาร์เกอร์บ้างก็มีเคยมีคนถามผมมาว่าติดได้ไหมเนี่ย ผมถามว่า ก็ติดได้นะครับ เราเคารพศรัทธาบูชาเราไม่ได้ไป หวังเพื่อจะทำราคาหรืออะไรเงี้ย นะแต่ก็ดูที่ความเหมาะสมฮะนะ ประมาณนี้ฮะครับ เผื่อใครสนใจก็ทักมาฮะจะจัดคู่กับ เนื้อชันหมาก เนี่ยประมาณนี้ฮะ ลูกอมชันหมากเนี่ยฮะยุคเก่าปั้น เผื่อคนชอบนะครับผมมีอยู่3ชุดทักมาคุยกันได้ครับผม